โบราณเขาเตือนว่า อย่าก้มมองใต้หว่างขาตอนเที่ยงคืน เพราะนั่นคือองศาเดียวกับที่วิญญาณใช้จ้องมองโลกของคนเป็น บาสไม่เคยเชื่อเรื่องงมงายพวกนี้ จนกระทั่งเขาลองทำดูในห้องเช่าที่เงียบสงัดกลางดึก แสงไฟในห้องกระพริบถี่ๆก่อนจะดับลง ทิ้งให้เหลือเพียงความสลัวจากแสงไฟถนนที่ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามา เขาหัวเราะเยาะความกลัวในใจ ก่อนจะเริ่มก้มตัวลงช้าๆ ระยะห่างระหว่างขาทั้งสองข้างเปิดกว้างขึ้น จนเขามองเห็นมุมห้องด้านหลังผ่านช่องว่างนั้น วินาทีแรกทุกอย่างดูปกติ แต่แล้วเขาก็เริ่มสังเกตเห็นเท้าคู่หนึ่ง เท้าที่ซีดขาวจนเกือบเป็นสีเทา ยืนอยู่นิ่งๆ ห่างออกไปเพียงไม่กี่คืบ บาสเริ่มใจสั่น ลมหายใจของเขาขัดห้วง เมื่อเงามืดนั้นเริ่มขยับ มันไม่ได้ก้าวเดิน แต่มันค่อยๆ ก้มตัวลงเลียนแบบท่าทางของเขาอย่างช้าๆ จนกระทั่งใบหน้าที่บิดเบี้ยว และดวงตาที่โบลึกโผล่มาสบตากับเขาในลักษณะกลับหัว ห่างกันเพียงไม่ถึงคืบ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพโชยเข้าจมูกอย่างรุนแรง สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกชันไปทั้งตัว คือการได้เห็นว่าเงานั้นสวมเสื้อผ้าชุดเดียวกับที่เขาใส่อยู่ และบนข้อมือของมันมีรอยแผลเป็นแบบเดียวกับเขาเป๊ะ เขาพยายามจะยืดตัวขึ้น แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นที่ข้างหู โดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นว่า เห็นตัวเองตอนตายหรือยัง ทุกวันนี้บาสไม่เคยกล้ามองกระจกอีกเลย เพราะเขากลัวว่าจะเห็นเงาตัวเองไม่ได้ยืนอยู่ในนั้นเพียงลำพัง แล้วคุณล่ะ ตอนนี้ลองก้มมองดูหน่อยไหม ว่าที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณน่ะ คือคนหรืออะไรกันแน่